พิมขอเริ่มจาก skincare makeup แล้วก็จบที่ bodycare แล้วกันนะคะ ทั้ง 6 อย่างนี้ต้องการกู้แบบเร่งด่วนนะพิมว่ามาร์คตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ถ้าใครกำลังกังวลเรื่องสิว หรือว่าผิวกำลังรู้สึกแบบหม่นหมองหรือเหนื่อยล้าเหลือเกินตัวนี้ช่วยได้จริงๆค่ะทุกคนเป็นนี้ น้องแบบน่ารักนุ่มนิ่มมาก วิแล้วกิขอเรียกมันว่าแป้งเบลอรูขุมขนนะคะมันช่วยเบลอรูขุมขนแล้วทำให้ผิวเรียบเนียนมากขึ้นวันนี้ก็ใช้เนี่ยแก้ปัญหาได้ง่ายแล้วก็คือไม่หนักตาเลยคือเหมือนถูก้านเขาก็อ่อนนุ่มพี่มาเดินเข้าไปในร้านช็อป Celine ใช่ปะจริงๆแล้วตั้งใจจะเข้าไปซื้อเข็มขัดแต่ว่า
Hello, this is Prima.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พิมจะมาป้ายยา 6 beauty item ที่ใช้แล้วชอบในช่วงนี้ค่ะ ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานมากๆแล้วนะคะ ก็เลยคัดมาค่ะว่า 6 อย่างที่ใช้ในช่วงนี้แล้วรู้สึกว่าใช้แล้วแบบชีวิตดีขึ้นหรือใช้แล้วชอบ หรือใช้แล้วแบบ feel good อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่พิมใช้ในช่วงนี้แล้วชอบค่ะ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้พิมด้วยนะคะ ไปค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปฟังกันเลยค่ะ พิมขอเริ่มจาก skincare makeup แล้วก็จบที่ bodycare แล้วกันนะคะ ทั้ง 6 อย่างนี้ตามมาฟังกันเลยค่ะ ตัวแรกที่จะพูดถึงคือตัวนี้เลยค่ะ ตึ๊ดตัวนี้คือ skincare 1.11% Hya Amino Boost Serum ค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นเซรั่มน้องใหม่ที่แบบพิมพ์ love ที่สุดใน skincare ตอนนี้เลยค่ะทุกคน จะบอกว่ารู้จักจากตอนแรกคือน้ำตบของหมอกุ้งทุกคนเคยได้ยินป่ะคือมันแบบเคย hype มากๆช่วงหนึ่งอยู่อะไรเงี้ย แล้วแบบพอพิมพ์ตามแบบ IG โซเชียลมีเดียเขาอย่างเงี้ยพิมพ์ก็เลยเหมือนแบบว่ารู้สึกว่าหมอเขาออกมาให้ความรู้ด้าน skincare ด้านแบบส่วนผสมนู่นนี่นั่นตลอดเวลาพิมพ์ก็เลยแบบตามเขามาจากตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ แล้วล่าสุดเขาออกเซรั่มตัวใหม่นะคะ อันนี้เป็นแบบเวอร์ชั่น 3 ของเขาแล้วที่เขาพัฒนาสูตรขึ้นมา คือตัวนี้นะคะ พิมพ์ใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ เนื่องจากแบบตอนนี้กระแสแบบไฮยาลูรอนมันกำลังแบบ hype มากๆตอนนี้ พิมพ์ก็เลยอยากได้แบบเซรั่มสักหนึ่งตัวที่แบบส่วนผสมหลักเป็นไฮยาอะไรเงี้ยมาผสมกับ skincare line ที่พิมพ์ใช้อยู่ในช่วงนี้หรือแบบใช้กับมอยเจอไรเซอร์ที่พิมพ์ใช้ในช่วงนี้อะไรเงี้ยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วก็เหมือนแบบเป็นอีกหนึ่ง step ในการดูแลผิวของพิมพ์ในช่วงนี้ด้วยค่ะ คือก่อนที่จะมารู้จักตัวเนี้ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินตัว Hya Booster Serum มาก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าอันนั้นน่ะมันเป็นเวอร์ชั่นเก่า อันเนี้ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่คุณหมอเขาพัฒนา ingredient ให้มันแบบเข้มข้นกว่าเดิมจากไฮยา 0.5 ใช่ไหม ตอนนี้เป็น 1.11% ซึ่งเป็นไฮยาที่เขาเอามาจากโรงงานของญี่ปุ่นโดยตรง ซึ่งโรงงานเขาก็ได้รับแบบการันตีแล้วก็ได้รางวัลมาด้วยนะคะทุกคน ตัว texture เขาอะมันเป็นแบบน้ำใสๆอย่างนี้ทุกคน แล้วก็แบบ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย พอใช้กับหน้ามันสามารถเป็นหนึ่งใน skincare line ที่เสริมเข้าไปแล้วก็ตบด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้ทุกวันนี้แล้วแบบ feeling คือแบบไม่เหนียวเหนอะหนะเลย คือพอทาลงที่หน้าคือมันซึมเข้าไปเลย แล้วมันก็แต่งหน้าต่อได้เลย คือฮายาบางตัว มันทาแล้วมันมีความเหนอะเหนอะนิดนึง มันก็จะแต่งหน้าตามไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยพิมมาเป็นคนแบบผิวแอบแห้งแล้วก็มันช่วง T-zone ด้วย เขาบอกว่าตัวนี้มันจะแบบเพิ่มเป็น 8 MW คือ 8 molecule weight คือมันจะเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆแล้วสามารถซึมเข้าไปสู่แบบว่าชั้นแบบชั้นผิว dermis ของเราได้ โอ้ เป็นไง โอ้โห ดูมีความรู้ พิมเป็นคนแบบชอบศึกษา ingredient ก็เลยรู้สึกว่าอินกับตัวนี้มากๆมากๆเลย มันเป็นตัวแบบช่วยฟื้นฟูผิวให้มันฉ่ำน้ำให้มันอิ่มฟู ให้มัน feel แบบ plumping อะไรแบบเนี้ยทุกคน เออ พิมก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยอยากจะมาป้ายยาบอกต่อมากๆ คือผลลัพธ์ที่ได้จากการลองใช้เซรั่มตัวนี้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วอะแล้วรู้สึกว่ารูขุมขนอะมันกระชับมากขึ้น แล้วก็เวลาแต่งหน้าก็คือแป้งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันติดทนนานมากขึ้น มีความแบบอิ่มฟูฉ่ำน้ำของผิวมากขึ้นมันเหมือนเข้าไปแบบซ่อมแซมกระตุ้นให้แบบคอลลาเจนมันแบบทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แรงนะ มันไม่มีน้ำหอมอะไรอย่างงี้ด้วยก็แต่ก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆแล้ว แล้วก็มาสังเกตก็คือสิวผดอะไรอย่างเงี้ย ก็ลดน้อยลง ผิวมันแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยทุกคนก็เลยอยากจะมาป้ายยาน้องเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็คือปังมากๆเลยในช่วงนี้คือใช้แล้วแบบติดอะคือใช้ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นอะไรเงี้ยทุกคนลองไปตามๆกันดูนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือมาสก์แผ่นที่ช่วยกู้ผิวในช่วงที่แบบพี่มีประจำเดือนปุ๊บก็จะมีสิวฮอร์โมนขึ้นมาค่ะ แล้วก็เวลาเราแบบต้องการจะกู้ผิวแบบอย่างเร่งด่วนให้มันไม่มีแบบลดรอยแดงลดการอักเสบอะไรเงี้ยพิมก็จะใช้มาสก์ตัวนี้โปะเข้าไปตอนกลางคืนค่ะทุกคนก็คือตัวนี้เลยตรึง ตัวนี้นะคะ VCA Mask นะคะเขามีส่วนช่วยเรื่องปลอบประโลมผิวไม่ให้สิวมันผุดขึ้นมาเพิ่มขึ้น แล้วก็เหมือนแบบว่าถ้าเราไปกดสิวหรือช่วงนั้นต้องการกู้แบบเร่งด่วนนะพี่ว่ามาสก์ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วที่ชอบมากๆเลยคือตัว product เขาอะคือแบบเขาคิดค้นมาอย่างดีอะทุกคนคือความเก๋ของเขาคือวิธีการใช้มันจะมีแยกเป็น2ส่วนเห็นปะมี1กับ2แบบนี้ค่ะ1ตรงเนี้ยคือมันเป็นเซรั่มใช่ปะแล้วก่อนที่เราจะใช้อะแล้วก็แบบบีบบีบบีบตรงเนี้ยแบบพับพับพับตามรอยพับเขาอะแล้วก็บีบลงไปพรึชเซรั่มก็จะลงไปอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ผสมผสมผสมเหมือนแบบเป็น feel เซรั่มใหม่ทุกคนมันไม่ได้ถูกผสมมาเนิ่นนานแล้วอะไรเงี้ยพอเราจะใช้เราค่อยแบบบีบเซรั่มลงไปตรงนี้เพื่อแบบผสมผสมผสมเขาแล้วก็เอาออกมาใช้มาสนะคะ จริงๆเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งมาสไปเลยค่ะทุกคน ที่แผ่นนะคะเขาเขียนว่า Super Moisturizing Calm and Soothe Brightening Acne Away นะคะ ก็คือถ้าใครกำลังกังวลเรื่องสิว หรือว่าผิวกำลังรู้สึกแบบหม่นหมองหรือเหนื่อยล้าเหลือเกินตัวเนี้ยช่วยได้จริงๆค่ะทุกคน จากที่พิมพ์ดู ingredient ด้านหลังของเขาแล้วนะคะ คือหลักๆเลยอะ ingredient ดีๆเขาอะขึ้นมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยทุกคน แล้วก็คือสิ่งที่พิมพ์ชอบก็คือมี Tea Tree Oil ที่ช่วยลดความมันบนใบหน้านะคะ แล้วก็ช่วยเหมือนแบบว่าลดเชื้อแบคทีเรียบนใบหน้านะคะ ใบบัวบกที่ช่วยแบบรักษาแผล อะไรอย่างเงี้ยให้เหมือนหรือปลอบประโลมผิวให้มันแบบเย็นมากขึ้น ลดรอยแดงรอยดำช่วย soothing ผิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ Bye Bye Acne Away ค่ะทุกคนอันนี้ นอกจาก 2 ตัวแรกที่พูดไปนะคะ ก็จะมีวิตามิน B3 ที่ช่วยแบบปลอบประโลมความแบบ burn ของผิวอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ แล้วตัวที่พิมชอบมากเลยก็คือ ceramide ค่ะ ceramide ที่จะช่วยแบบสร้างเสริมเกราะของผิวเราให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่พิมชอบเลยนะคะ ก็คือโซเดียมไฮยาลูโรเนตเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเองค่ะ จริงๆ ingredient ตัวเนี้ยคือปังมากๆ แล้วก็ปกติมาร์คพิมจะไม่ค่อยใช้แบบ random พิมจะแบบเหมือนค่อนข้างศึกษานิดนึงว่า ingredient ของแผ่นมาร์คมันคืออะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเนี้ยรู้สึกว่าเป็นตัวที่แบบเป็นลูก love ที่ใช้ในช่วงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วอะเราไปหาซื้อเซรั่มใช่ปะแล้วเราก็เลยไปเจอแผ่นมาร์คมาด้วยก็เลยลอง F มาว่าแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็พอมาลองใช้ก็รู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆแบบมาร์คตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าแบบสิวที่มันเห่อะมันก็เบาลงแล้วก็ลดรอยแดงได้จริงค่ะทุกคน แอบไปเอากล่องมาให้ดูค่ะทุกคนคือหน้าตามันเป็นแบบนี้คือในกล่องจะมีแบบ 3 อัน แล้วก็มาร์คคุณหมอเขาผลิตที่เกาหลีนะคะแพ็กเกจก็เลยจะดูแบบ inters มากๆอะไรเงี้ยในกล่องมันจะมี3อันนี้หมดแล้วคือถ้าใครเป็นสายมาร์คผิวแล้วก็ต้องการมาร์คที่มันมี ingredient ปังๆ ก็คืออยากให้ลองใช้ตัวนี้ดูค่ะ คิดว่าใช้แล้วน่าจะชอบพอๆกับที่พิมพ์ชอบเลย ต่อไปเป็นเข้าโหมดของเมคอัพกันบ้างนะคะทุกคนก็คือมี 2 ตัวมาป้ายยากันค่ะ ตัวที่ 3 ที่จะมาป้ายยากันก็คือตัวนี้ค่ะ แป้งอ่านว่า Kosas หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ขอเรียกมันว่าแป้งเบลอรูขุมขนนะคะทุกคน เพราะว่าพอพิมพ์แบบปัดตัวนี้ลงไปแล้วอะเรารู้สึกว่ามันช่วยเบลอรูขุมขนแล้วทำให้ผิวเรียบเนียนมากขึ้นวันนี้ก็ใช้เนี่ยเราต้องซับให้ดูว่ามันแบบเบลอรูขุมขนอย่างไรนะคะ มันเป็นอย่างนี้พิมพ์ใช้สี Breezy นะคะ อันนี้เป็นแบบ Clown Set นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบแป้งเค้กแบบนี้ มันแบบเรียบเนียนสุดๆทุกคน คือจริงๆก่อนหน้าเนี้ยพิมเคยใช้ของ Charlotte Tilbury ใช่ปะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันหมดเร็วมากทุกคน คือแบบในแพ็กเกจอะมันเล็ก แล้วมันก็แบบหมดเร็วเกินไป คือมันดีนะแบบมันดีแล้วก็แต่ว่า เราก็ต้องการอะไรที่มันแบบว่าคุ้มค่าราคานิดนึงอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวตายตัวแทนได้นะคะ Kosas นะคะทุกคน พิมพ์ F มาจาก IG ชื่อ The Daily Pound นะคะ จริงๆก็คือเวลาแบบว่าซื้อเครื่องสำอางซื้อเมคอัพอะไรเงี้ยพิมก็จะไปดูใน IG เนี้ยบ่อยๆ ทุกคนลองไปส่องๆดูได้นะ เพราะเขามีแบบของน่าใช้แบบเยอะมากๆ ถ้าใครแบบสีผิวแบบออกแบบคนไทยใกล้ๆพิมก็ไปลองตามๆกันดูได้นะคะสี Breezy นะคะ ไปกันที่ตัวต่อไปค่ะในหมวดหมู่เมคอัพนะคะ จะบอกว่าสิ่งนี้ช่วยชีวิตพิมพ์ไว้มากทุกๆครั้งที่ไปออกอีเวนต์ค่ะ ตัวนี้คือขนตาปลอมของแบรนด์ Gimme Glamour นะคะ ของเพื่อนอีฉันเองคุณพิมพ์ดาวนะคะ ก็คือเขาว่าส่งมาให้พิมพ์ใช้ 3 รุ่นแหละ แต่จะบอกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่พิมพ์ซื้อซ้ำแล้วก็ใช้แบบหมดไปหลายกล่องแล้วด้วยนะคะพิมพ์ไม่ได้เป็นคนแบบแต่งหน้าจัดแต่ว่าก็คือแต่งหน้าพอได้แต่ว่าเวลาไปอีเวนท์ที่เรารู้สึกว่างานนี้เราแต่งหน้าเองได้หรือไปงานแต่งงานอะไรเงี้ยพิมพ์อาจจะใช้รุ่นนี้ค่ะรุ่น Happy นะคะ Made in Korea ค่ะสาวๆก็คือแบบว่าขนตาเนี้ยจะให้ feel แบบไอดอลเกาหลีมันจะเป็นแบบแฉกๆแบบเนี้ยทุกคนเคยเห็นไหมเห็น feel ไอดอลเกาหลีที่เขาทำขนตาแบบเป็นแฉกแฉกแฉกปะแล้วต้องมานั่งแบบหนีบทีละอันอะจะบอกว่าอันเนี้ยคือแก้ปัญหาได้ง่ายแล้วก็คือไม่หนักตาเลยคือเหมือนถูก้านเขาก็อ่อนนุ่มแบบใช้ง่ายนะคะทุกคนคนที่แบบติดขนตาไม่เก่งอะไรเงี้ยลองไปซื้อรุ่นนี้ดู Happy แล้วจะบอกว่าพอติดแล้วตาสวยคือแบบเพื่อนทักหลายคนมากสมมติว่าเวลาไปงานอะคนจะถามว่าแต่งหน้ากับใครอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือแต่งหน้าเหมือนเดิมคืออีชนะแต่งหน้าเหมือนเดิมเพียงแค่ติดขนตารุ่นเนี้ยเพิ่มขึ้นไปมันก็เลยทำให้แบบจึ้งขึ้นดูสว่างขึ้นแล้วมันอะให้ feel แบบไม่มากเกินไม่น้อยเกินพิมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์แล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นมากๆนะคะสำหรับสาวคนไหนเป็นสาวเกาไม่ได้แบบว่าเน้นแบบใส่ฝอต้องแบบจึ้งๆขนาดนั้นพิมแนะนำรุ่นนี้เลยรุ่น Happy นะคะขอ warp เข้ามาในโหมด Body Care กันเลยค่ะทุกคน2ตัวสุดท้ายที่พิมจะขอป้ายยาเพื่อนๆในซีซั่นนี้ก็คือ นี่ค่ะ shower ของ Sunday นะคะคือเขาเป็น shower foam whip foam ของสัญชาติออสเตรเลียค่ะด้วยความที่ว่าพิมพ์กำลัง sourcing product ที่เอาไปใช้ที่ร้านเล็บของพิมพ์นะคะตัวเนี้ยเป็นสบู่อาบน้ำทุกคนแต่มันเป็นแบบมาในรูปแบบ whip foam เดี๋ยวพิมจะบีบให้ดู เขย่าแบบอย่างนี้เลยแล้วก็แบบนี้ น้องแบบน่ารักนุ่มนิ่มมาก วิแล้วกลิ่นที่พิมพ์ใช้อ่ะก็คือกลิ่น Juicy Pear ค่ะทุกคน มันก็จะเป็นแบบวิปโฟมนุ่มๆแบบนี้เลย เวลาอาบน้ำอ่ะคือจะบอกว่ามันแบบ มันสนุกขึ้นเป็นร้อยเท่าอ่ะทุกคนคือมันจะไม่เป็น feel แบบเราต้องเข้าไปอาบน้ำทุกวันแต่เราจะอยากเข้าไปอาบน้ำทุกวันนะทุกคนเข้าใจ feeling นั้นปะแล้วแบบอันเนี้ยกลิ่นหอมอ่อนๆที่แบบถูกจริตพิมพ์มากแล้วแบรนด์เนี้ยเขามีเป็น10กลิ่นนะทุกคนแล้วคือถ้าแบบเอามาตั้งเรียงกันอะคือจะบอกว่ามันน่ารักมากฉันอยากจะใช้กลิ่นนี้ในวันนี้ฉันอยากจะใช้กลิ่นนี้ในวันนี้แล้วมันให้ feel แบบเริ่มต้นเช้าที่สดใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าใครอยากลองแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อที่ไหนนะคะลองไปที่ร้านเล็บพิมพ์ก่อนก็ได้เพราะว่าพิมพ์เอาเขาเข้ามา6กลิ่นตอนนี้ซึ่งแบบลูกค้าที่มาใช้ก็คือแบบ love มากแล้วมันเป็น cruelty free เขาอ่านว่า cruelty free ปะคือไม่ทดลองในสัตว์แล้วก็เป็นวีแกนนะคะแล้วก็อันเนี้ยคือ made in Australia ค่ะทุกคนแล้วก็แบบให้ feel แบบนุ่มๆเวลาอาบน้ำก็คือแบบเป็น texture ผิวที่แบบรู้สึก enjoy กับการอาบน้ำในทุกๆวันใครกำลังมีเบื่อในช่วงอารมณ์นี้หรือขี้เกียจอาบน้ำอ่ะลองใช้เจ้าตัวเนี้ยดูนะรับรองว่าแบบจะติดใจนี่นะคะทุกคนแพ็กเกจ แพ็กเกจนางน่ารักมาก feel แบบให้ feel whip foam สุดๆ ไปลองกันค่ะที่แบรนด์เนลสปานะคะ <laughs> ตัวสุดท้ายที่พิมจะพูดถึงก็คือจ้านน้ำหอมค่ะทุกคนน้ำหอมพกพาของ Celine ซีใจนั่นเองค่ะ จะบอกว่า พิมอะเดินเข้าไปในร้านช็อป Celine ใช่ปะจริงๆแล้วตั้งใจจะเข้าไปซื้อเข็มขัด แต่ว่า ด้วยความที่ว่าพิมเคยซื้อน้ำหอมก่อนหน้านี้ของ Celine มาแล้วที่เป็นแบบกระปุกใหญ่ ชื่อกลิ่น Parade เป็นกระปุกขนาดเท่านี้ค่ะทุกคนเป็นกลิ่น Parade นี่คือใช้มาแบบครึ่งกระปุกแหละ จะบอกว่ากลิ่น Parade เป็นแบบ favorite perfume ของ 2023 ของพิมพ์เลยนะคะทุกคนบอกว่าฉีดกลิ่นเนี้ยทุกคนทักหมดว่าแบบเฮ้ยกลิ่นหอมแบบหอมแบบหอมแพงหอมไม่ตะโกนหอมนัวนัวหอมแบบไม่เลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังมีความแบบเป็น feminine นิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็มี feel แบบยูนิเซ็กได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่บอกว่าพิมอะชอบน้ำหอมแบบเป็น feel unisex อยู่แล้วผู้ชายฉีดก็แบบดูตะมุตะมีน่ารักแต่พอผู้หญิงฉีดก็คือดูแบบดูเก๋ๆ fierce fierce chic ๆอะไรเงี้ย อันนี้คือเป็น feeling ที่พิมรู้สึกว่าฉีดแล้วพิมได้จากกลิ่นนี้นะคะ Parade แต่ว่าสิ่งที่อยากจะป้ายยาก็คือมันเป็นแบบน้ำหอมพกพาของ Celine ทุกคน คือพิมอะชอบฉีดน้ำหอมระหว่างวัน เพราะรู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นคนฉีดน้ำหอมแล้วมันไม่ได้ติดไปทั้งตัว เพราะว่าบางน้ำหอมที่พิมเลือกอะมันไม่ได้กลิ่นแรงมาก มันเป็นกลิ่นแบบออกนวลนัวกลิ่น skin scent อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบพอระหว่างวันอะพอเหงื่อออกหรืออะไรอะมันก็จะแบบหายไป fade หายไปพิมก็เลยแบบเน้นเติมน้ำหอมระหว่างวัน แล้วก็แบบไปเจอตัวนี้ที่เขาแบบขายที่ช็อป น่าจะอยู่แพ็กเกจที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทพิมจำแบบราคา exactly ไม่ได้ แต่ว่าคุณจะได้น้ำหอมอะถึง 2 กลิ่นเลยทีเดียว ใครอยากซื้อน้ำหอมของ Celine แต่ว่าไม่ได้อยากซื้อแบบเป็นอันใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ยพิมแนะนำว่าให้ลองไปซื้อแบบนี้ดู คือมันถอดแบบนี้ออกได้ทุกคน มันสามารถเลือกได้ 2 กลิ่น ก็คือพิมพ์ซื้อกลิ่น Parade มานะคะ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งชื่อ reptile reptile ก็จะออกแบบเป็นกลิ่นเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าวันไหนแบบแต่งตัวแบบ smart smart เท่ๆ ดูแบบ boy ๆหน่อยก็จะฉีดกลิ่น reptile แต่ว่า everyday พิมจะใช้ Parade แล้วก็รู้สึกว่ารอด แล้วก็เหมาะกับแบบเมืองไทยอ่ะ มันไม่ฉุนไม่ มันกำลังพอดีแล้วก็แบบถูกจริตพิมพ์มากๆอันเนี้ย แล้วก็ที่โดนตกนอกจากกลิ่นก็คือแพ็กเกจของเขาทุกคน รู้สึกว่าเขาจะมีให้เลือกแบบเป็นสีเงินกับสีทองมั้งเออ แล้วก็แบบพอความแบบหยิบออกมาจากกระเป๋าแล้วมันก็ดูแบบชิคๆสวยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะความแบบความ Celine ซีใจอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยอยากจะมาป้ายยาทุกคนค่ะ ก็จะได้มาเป็นกล่อง Celine แบบนี้เลย กล่อง Celine แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พอเปิดออกมาปุ๊บก็จะมีถุงน้องคนนี้ที่ใส่น้ำหอมมาแบบนี้ นี่ก็จะเป็นถุง Celine อย่างนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็จะได้น้ำหอมมา2กลิ่นก็รู้สึกว่าคุ้มนะแล้วก็ใช้ได้นานด้วยค่ะก็ถ้าใครกำลังมองหาน้ำหอมก็ไปตามๆกันได้นะคะที่ช็อป Celine เลยค่ะทุกคนอันนี้พิมพ์ซื้อที่ไอคอนสยามนะคะก็น่าจะมีของให้เลือกค่อนข้างเยอะก็ลองไปดูตามกันได้ค่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะที่อยากจะมาป้ายยา6อย่างที่ใช้แล้วชอบในช่วงนี้ก็คือตั้งแต่ skincare 2อย่างก็คือมีเซรั่มกับตัวมาสก์นะคะแล้วก็ มาที่ makeup ก็คือตัวแป้งแล้วก็ขนตาเนาะแล้วก็จบที่ bodycare ก็คือน้ำหอมเมื่อกี้กับตัววิปโฟมนะคะที่ใช้แล้วชอบจริงๆมันอาจจะแบบมันก็คือเป็นคหสตทุกคนที่ใช้แล้วทดลองกับตัวเองแล้วเรารู้สึกชอบ feeling ดีใช้แล้วผลลัพธ์ดีอะไรเงี้ยก็อยากมาป้ายยาต่อรับรองว่าซื้อตามเราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อย่าลืมไปตามๆกันนะทุกคนอยากป้ายยาทุกคนอีกไว้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์ให้พิมพ์เยอะๆนะคะเดี๋ยวไว้พิมพ์จะมาทำให้เรื่อยๆเลยค่ะถ้ามีเวลาขอบคุณนะคะที่ตามดูมาจนถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์พิมพ์ด้วยค่ะคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะเพื่อนๆ
Hello, this is Prima.